สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เป็นกันเองหน่อยนะ คลิปที่แล้วก็เขินๆ พูดงงๆ พูดไปพูดมาอะไรก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมถึงรู้จักทรอมโบนทำไมผมถึงได้แบบเข้ามาอยู่แบบในวงการนี้ แล้วก็กลายเป็นผมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อย่างแรกแนะนำตัวกันก่อน ผมชื่อยูโร แล้วก็ ชื่อจริงๆ ยาวๆก็นายวัฒกรดิปโคนนะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสาม แล้ว เดี๋ยวปีหน้า ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็เพิ่งจบใหม่ก็ยัง งงๆอยู่ว่า เอาไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ผมก็มี plan กับชีวิตผมไว้อยู่เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้เคว้งคว้างขนาดนั้น เรื่องนี้ยาว เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เล่นดนตรีตั้งแต่แรก โรงเรียนที่ผมอยู่ตอนประถมอ่ะ ผมไม่ได้เล่นดนตรีเลย แต่ที่โรงเรียนผมมีวงดุริยางค์นะ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ ตอนนั้นจะไปอยู่ก็ อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาสอบเข้าแบบต้องรัวกองอ่ะ รัวไม่ได้ แล้วก็จะไปอยู่ชมรมกีฬาเตะบอล เขาให้เดาะบอลก็เดาะไม่ได้ ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นเด็กอยู่ในโรงเรียนวิ่งเล่น ผมเรียนจบประถมจากโรงเรียนผ่องสุวรรณวิทยานะ ก็อยู่แถวๆบ้าน ทีนี้เรียนจบแล้วก็ได้โควต้าไปเรียนต่อพลาดเองที่ไม่ยอมไปรายงานตัว พลาดที่ผมนี่แหละ ก็คือเขาบอกแล้วนะตอนไปสอบว่าเด็กนักเรียนต้องมาที่โรงเรียนเพื่อฟังผล อะไรเงี้ย เขากำชับเลยว่าต้องไปจริงๆนะ อะไรเงี้ย แล้วผมก็ ตอนนั้นมันเป็นยุคแบบออนไลน์ใหม่ๆอ่ะ เขาแบบแนะนำมาว่า เหมือนแบบพี่ผมก็เรียนอยู่โรงเรียนนั้นจริงๆ เขาบอกว่าฟังในออนไลน์ได้ เป็นไงล่ะ ผมก็ไม่ไป แต่ว่าผมฟังไม่ดีเอง เพราะว่านั้นมันต้องไปรายงานตัวด้วย สรุปแล้วกลายเป็นผมสละสิทธิ์ กลายเป็นเด็กแบบ อ้าว เขาสอบกันทุกโรงเรียนแล้ว แล้วผมจะไปเรียนไหนแล้วทีเนี้ย ไม่มีที่เรียน วุ่นวาย ทีนี้ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่น โดนพ่อว่าอีก คุณพ่อก็พาผมไปเขต แล้วก็ไปยื่นคำร้องว่า ไอเด็กยูโรคนเนี้ย ไม่มีที่เรียน หมายถึงว่า สอบที่ไหนไม่ได้ หรือแบบสอบไม่ทันอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ผมก็ยื่นยื่นไป สุดท้ายก็ได้ไปอยู่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร ตอนมัธยมนะ ที่เลือกโรงเรียนเนี่ยเพราะว่า มันเดินทางสะดวก พ่อผมผ่านทางนั้นด้วย แล้วผมก็เลยติดรถพ่อไปทำงานด้วย หมายถึงติดรถพ่อ พ่อไปทำงาน ผมไปโรงเรียนใช่ไหม ผมก็ลงอะไรเงี้ย แล้วกลับบ้านมันนั่งรถเมล์สายเดียว ก็เลย ไปทางนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยได้ไปอยู่โรงเรียนมัธยมสังคีต ทีนี้วุ่นวายใหญ่ในโรงเรียนเนี้ยตอนผมเข้าไปเรียนตอนนั้นนะตอนหลักสูตรยังเป็นของผมหมายถึงว่ายังเป็นยุคของผมอยู่อะ คือเด็กนักเรียนทุกคนจะต้องเล่นเครื่องดนตรีเป็นหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องดนตรีขลุ่ย ปี่ระนาดเอกเปียโนกลองชุดกีตาร์เบส ผมก็ไม่รู้จักสักเครื่องตอนนั้นนะตอนนั้นรู้จักเครื่องดนตรีสากลแค่สองเครื่อง กีตาร์กับกลองชุดมีเบสไฟฟ้าแถบแถมมา เหมือนแบบเคยเห็นเคยได้ยินอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ให้เลือก นั่นแหละจะเป็นจุดที่ผมจะได้รู้จักทรอมโบน ผมได้ ไปเลือกว่าผมจะไปเล่นดับเบิลเบสตอนแรกผมคิดว่ามันเบสไฟฟ้า มันไม่ใช่ อาจารย์ที่โรงเรียนทักว่าตัวแค่นี้เองจะยกเครื่องไหวได้ไง ผมก็ คิดในใจ ชิบหายแหละสงสัยมันไม่ใช่เครื่องที่เราคิด ก็เลยนั่งตอนเขาให้เลือกอะ เพราะว่ามันต้องเป็นเด็กที่แบบโดนย้ายไปไงแบบไม่มีที่เรียนเลยต้องไปนั่งเลือกเครื่องที่โรงเรียนจริงๆคนที่เข้าไปสอบเขามีที่เรียน เขามีเครื่องเล่นกันหมดแล้ว โอเคผมก็โดน ตอนนั้นกีตาร์ก็เต็ม กลองชุดก็เต็ม กูเล่นอะไรดีวะเนี่ย นั่งอ่ะนั่งจนแบบเครื่องก็เต็มหมดแล้ว ก็โดนจับไปเล่นเครื่องเป่า เพราะว่า กลุ่มเครื่องเป่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบ นักเรียนไปเล่นน้อยที่สุดแหละ ไม่รู้เพราะว่าอะไร ผมก็ได้จับไปอยู่กลุ่มเครื่องเป่าแล้วก็ได้เจออาจารย์เครื่องเป่าเยอะตอนนั้น เราก็ไม่รู้จักใครสักคนหรอกเขาก็เอาเครื่องมาแนะนำให้ดู ผมก็เลยใช้ความคิดอันชาญฉลาดของผมเลือกเครื่องทรอมโบน เพราะว่า มันไม่เหมือนเครื่องอื่น เครื่องอื่นเขากดปุ่มกันหมดใช่ไหม เครื่องเราสไลด์ชักเอา ไม่รู้เอาอะไรคิด ไม่รู้คิดว่ามันเท่ดีมั้งชีวิตผมชอบเลือกอะไรเท่ๆไว้ก่อนแต่จริงๆมันไม่ได้เท่หรอกนะ แล้วก็ได้ไปอยู่ ทีนี้ก็นั่นแหละเป็นเรื่องที่ผมได้เจอทรอมโบนเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ความสับเพร่าไม่ยอมไปรายงานตัว มหาลัยถูกไหม เรื่องนี้ก็ ก็ยาวอยู่เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะตอนช่วงมสามอ่ะผมจะออกจากโรงเรียนมัธยมสังคีตด้วยแล้วก็จะไปเรียนสายอาชีพเพราะว่าตอนนั้นตัวเองก็ชอบ ไม่ได้ชอบดนตรีขนาดนั้นหมายถึงว่า ก็ไม่ได้ชอบดนตรีแต่แรกอ่ะเพราะว่า ไปเรียนเพราะว่าไม่มีที่เรียนถูกไหมก็เลยแบบเล่นๆไปแล้วก็ได้อยู่วงโยตอนนั้นนะ แล้วก็สนิทกับวงโยมาก แบบ เหมือนอะไรอะรุ่นพี่รุ่นน้องอะตอนนั้นแบบ รักปานจะกลืนกิน ก็สนุกดีมันเลยมีความผูกพันเยอะ ก็เลยทำให้ผมตัดสินใจเรียนม สี่ ที่โรงเรียนมัธยมสังคีตต่อหลังจากนั้นก็เริ่มรู้แล้วว่า ถ้าเราไม่ไปสอบดนตรีต่อ เราจะทำอะไรไม่ได้เลย ชิบหายแน่ๆก็เลยเลือกที่จะตั้งใจซ้อม ซ้อมมีกิจกรรมมี งานดนตรีที่เป็นเกี่ยวกับเราเราก็ไปร่วมตลอด ไปเข้าร่วมกับเขาอะไรเงี้ย ก็ได้เจออาจารย์มากขึ้นได้เจอเพื่อนมากขึ้น ก็สนุกดีตอนนั้นก็ กดดันนะเริ่มกดดันแล้วตอนม.ปลายอะไรเงี้ยเริ่มแบบเชี่ยเพื่อนโรงเรียนอื่นเก่งยังวะอะไรเงี้ย ทำไมเราเล่นไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยตรงนั้นก็ตั้งใจซ้อมปิดหูปิดตาไม่เรียนด้วยซ้อมอย่างเดียว แล้วก็ ก็ได้ไปสอบที่ มหาลัยแล้วก็สอบผมสอบที่เดียวเลยนะเพราะว่า เหมือนว่าที่ที่ผมไปสอบมันเปิดก่อนผมก็เลยไปสอบ มันเป็นทุน ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้ไปสอบแล้วผมก็ได้ทุน แล้วผมก็ได้เข้าเรียนที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา มันเป็นสถาบันดนตรีที่เปิดใหม่นะในไทย นั่นแหละก็เลยทำให้ผมได้เลือกเข้าไปเรียนดนตรีอย่างจริงจัง ผมคิดว่าการเรียนดนตรีความยากที่สุดเลยคือ วินัยแล้วก็ความเอาชนะความขี้เกียจของเรานี่แหละ อย่างเราเล่นดนตรีอย่างเงี้ยมันเหมือนกีฬาเหมือนกันนะคนเคยพูดกับผมว่าแบบ ถ้าเราไม่ซ้อมเราก็จะไม่พัฒนา ทีนี้เรา ก็ต้องซ้อมถูกไหม เราต้องซ้อมอย่างถูกวิธีศึกษาว่ามันซ้อมยังไง ถึงจะประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย หลักๆเลยที่ความยากของผมคือความ นี่แหละเป็นเรื่องของวินัย ที่แบบจะทำให้คนเราท้อซะก่อน พูดตรงๆเลยอย่างเล่นดนตรีอย่างเงี้ยแบบมันเหมือนคนขายวิญญาณอะเคยดูหนังดนตรีไหมที่มันแบบ เชี่ย กูตัดทุกอย่างออกจากชีวิตได้เพื่อแบบกูจะไปเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแม่งอารมณ์นั้นเลยนะตั้งแต่แบบผมเลือกที่จะแบบ เล่นดนตรีเครื่องทรอมโบนอะตั้งแต่มัธยมอะผมไม่ได้ไปนู่นไปนี่ผมวันหยุดผมก็ไปซ้อมอะไรเงี้ยมันเหมือนเราขายวิญญาณชีวิตนี้ผมอยู่กับดนตรีไปแบบเยอะมาก แม่งครึ่งครึ่งอ่ะผมคิดว่ามีแบบช่วงแบบ เลือกแค่ดนตรีเลือกแค่ทรอมโบนไม่เลือกอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาถึงวัยหนึ่งเราก็จะคิดได้ว่าทรอมโบนเป็นแค่ part part หนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย จริงๆการเรียนดนตรีเนี่ยมันมีเรื่องที่จะทำให้เราท้อ หลายๆคนก็คิดว่าเป็นเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นด้วยเรื่องอะไรถูกไหมแต่ว่าผมอะ เป็น เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเรียนดนตรีเนี่ยมันมันสนุกนะแต่ว่ามันมีการลงทุนที่เยอะ แล้วก็ไหนจะค่าเทอม แล้วก็ไหนจะค่าเครื่องดนตรี ไหนจะค่าเรียนอะไรเงี้ย ผมอาจจะได้ทุนโชคดีแต่ว่าถึงว่าผมก็ต้องใช้ชีวิตใช้กินเดินทางอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายที่แบบมหาศาลกับการเรียนดนตรีถ้าผมไม่ได้ทุนป่านนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้เรียนดนตรีถูกป่ะ แต่ผมได้ทุนมันก็เลยช่วยที่บ้านได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย มันมีช่วงหนึ่งที่แบบ พอผมโตขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ต้อง เหมือนพึ่งพาตัวเองนิดนึง มีช่วงที่แบบผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำพาร์ทไทม์อะทำแมคโดนัลล์ทำไปเรื่อยอะ ทำงานกลางคืนทำไมกูต้องพยายามขนาดนี้วะอะไรเงี้ย แม่งท้อขนาดแบบผมอยากลาออกอะ ไม่ได้หมดไฟในการเล่นดนตรีอะหมดไฟกับการสู้ไปกับการเล่นดนตรีเนี่ยมันแบบ ทำไมกูต้องลำบากขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยทำไมกูต้องพยายามขนาดนี้ด้วย กูสู้ไปทำงานก่อนดีไหมแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นดนตรีอาจจะมีความสุขกว่านี้ เพื่อนพี่ อาจารย์ ครอบครัว คุณพ่อนี่แหละ ช่วยแบบ support ในเรื่องของสภาวะจิตใจ ให้แบบสู้ต่อไปอะไรเงี้ย ก็เลยสู้จนเรียนจบมาได้ปีนี้อะไรเงี้ยก็ ดีใจนะ ผมก็รู้สึกว่าดนตรีได้ทำให้ผม เจอคนมากทำให้ผมได้มองโลกในอีกมุมหนึ่ง ผมรู้สึกว่านักดนตรีจะมอง โลก ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะรู้สึกว่า มันจะแบบมองโลกเป็นไปได้เยอะกว่า แบบแทนที่แบบเราจะใช้ชีวิตกันเป็นล็อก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 อะไรเงี้ยแบบเรียนจบทำงานนี้ ลาออกตกงานอะไรเงี้ยไม่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันทำให้ผมมองได้ว่าแบบมันเป็นไปได้หมด จริงๆนะ ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบแล้วทำงานเลยหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็สังคมด้วยที่แบบทำให้ผมได้เป็นอย่างนี้แต่ผมรู้สึกว่าดนตรีสอนผมเยอะเหมือนกัน การใช้ชีวิต การ วางตัวการเข้าสังคมหรือการมีวินัยต่อตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีดนตรีผมอาจจะไม่มีวินัยขนาดนี้ ก็เลยอยากขอบคุณดนตรี ขอบคุณอาจารย์ที่สอนมาขอบคุณเพื่อนขอบคุณ สังคมขอบคุณสิ่งแวดล้อมขอบคุณ พ่อขอบคุณน้องขอบคุณน้าขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่แบบ คอยช่วยเหลือตอน ช่วงที่มันลำบากอะไรเงี้ยที่ผ่านมาก็ ดีใจที่ได้เรียนดนตรีไม่เสียใจนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ อีกเหมือนเคย ถ้าไม่มีทุกคนเข้ามาก็ผมก็คงไม่มีกำลังใจที่จะทำ แต่ก็จะทำเหมือนเดิมนี่แหละ ขอบคุณที่ยังติดตาม โอเคไหม